Everyone else can. You're just a
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Exist Stomp หรือว่า ESS.TV Studio ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมก็ยังมาแนะนำ Windows 8 มาแนะนำอะไรวะ แนะนำ Windows 8 นะครับ ถ้าใครอยากโหลดหรือว่าอะไรก็ผมมีลิงก์ให้ด้านล่าง แล้วก็มีวิธีแบบว่าใส่ USB Flash Drive ลงนะครับ การลงแฟลชไดรฟ์นี่ขอให้มีแฟลชไดรฟ์พื้นที่สักประมาณ4 GB นะครับ ส่วนวิธีการบูตก่อนลงเนี่ย ผมจะให้ดูแบบ Windows 7 นะ เพราะว่า Windows 8 ยังไม่มีใครทำครับ แล้วก็วิธี Set up ก็คือลงนะครับ วิธีการลงวิธีการใส่คีย์อะไรผมก็จะให้ดูอีกคลิป แล้วก็ส่วนลิงก์โหลดนี่ก็มีให้ด้านล่างเช่นเคยบวกกับคีย์ด้วยนะครับผม คีย์นี้ต้องจดเอานะครับ เพราะว่าเวลาลงใหม่แล้วมันก็ไม่รู้จะเอาคีย์ที่ไหนใช่ป่ะ ก็จดในเศษกระดาษเอาไว้ก็ได้ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Windows 8 กัน นี่คือโฉมหน้าของ Windows 8 นะครับ สามารถคลิกข้างบนนี้แล้วก็ลากไปมาได้ว่าจะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ ได้ครับผม แล้วก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วปุ่ม Start อยู่ไหนครับ แป้นพิมพ์นะครับ กดปุ่ม Start ก็ได้ หรือว่าอยู่ตรงนี้นะครับผม Start มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ครับ นี่ มีอะไรเยอะแยะครับผม อันนี้คือโปรแกรมนี้ผมโหลดเอาเองนะครับ Desktop ก็เวลา Start ปุ๊บจะเข้า Desktop ก็กดตรงนี้นะครับ ส่วน Control Panel นี่ตอนแรกก็ยังมีแค่ถังขยะนะครับ ส่วนผมก็เพิ่มเอาอีกทีครับ ที่ไหนวะ ผมลืมไปแล้วครับ เริ่มแรก กูเริ่มแรกไปนานละ กูเริ่มไปนานละ ได้ เอาอันนี้มันจะมีตรงนี้อีกครับ Setting Start อะไรนี่ครับ อันนี้ก็ค้นหาแอปต่างๆนะครับ หรือว่าพิมพ์ run อะไรอย่างนี้ run ก็พิมพ์ App Data App Data มันก็จะขึ้นมา Minecraft อะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนเกม Minecraft เอ้ย ไม่เอาเดี๋ยวกูแนะนำดีกว่า ส่วนเกมบางเกมก็อาจจะเล่นได้หรือไม่ได้ไม่รู้ แต่ Minecraft นี่ Java นี่โหลดแบบธรรมดาไม่ได้ครับ ต้องโหลด Java 7 CE มานะครับ ถ้าใครไม่มีผมก็มีลิงก์โหลดให้เหมือนกัน มีลิงก์โหลดเยอะเลยครับ ดูนะครับ ผมก็เป็นของแท้นะครับ ทำมาเรียบร้อยแล้วครับ Windows 8 Pro นะครับผม 64 บิตครับผม อันนี้คือโฉมหน้า Windows 8 ภาพนี้ก็หาเอาเองนะครับ โปรแกรมนี้ก็โหลดเอาเองทั้งหมดเลยครับผม ทั้งนี่ After Effects นี่ แล้วก็ Format Factory แล้วก็ Camtasia Studio Photoshop CS3 Skype โหลดเอาเองหมดเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ส่วนที่ใครอยากได้ After Effects ถาวร Photoshop ถาวร แล้วก็ Camtasia วิธีลง แล้วก็ Fab ถาวรนี่ก็ Subscribe ผมให้ได้ 30 ซับนะครับ แล้วผมก็จะแจกทั้งหมดนี่เลย เป็นของถาวรหมด ทุกอย่างถาวรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ